อัญลินอัญลินดาราสองวสองอัญลินดาราสองวสอง
ค่ะ
ตื่นหรือยังครับตื่นหรือยังพวกเรารอคุณอยู่นะครับ
ตื่นแล้วค่ะ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันค่ะทุกคน
คุณแม่ทำร่างกายให้แข็งแรงนะจ๊ะ
พร้อม
วันที่สองนะครับเริ่มแล้ววันที่สองนะครับ ที่ปล่อยตัวนะจุดสตาร์ทต่อจากเมื่อวานนี้ วันที่สองนะครับ สัญญาไม่ทอดทิ้งวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองนะครับวันนี้วันที่สอง ปล่อยตัวจากจุดสตาร์ทนี้นะครับ อ่ะ ส่วนทุกท่าน ร่วมบุญกันนะครับร่วมอนุโมทนาบุญแล้วก็ร่วม ส่งกำลังใจ ร่วมบุญกันนะครับ อันนี้พี่ไทยนำออกวิ่งแล้วนะครับ
โครงการวิ่งเพื่อสร้างบ้านสุขสุดท้ายผู้สูงอายุไร้ญาตินะคะ
อนุโมทนาบุญนะครับแม่อนุโมทนาบุญนะครับ อนุโมทนานะครับอนุโมทนานะครับผม ขออนุโมทนานะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ กิจการร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงครับ อนุโมทนานะครับคุณแม่ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันนะครับอนุโมทนาครับ
ที่สำคัญคือ สุขภาพแข็งแรงครับผม
สาธุนะครับแม่ขอให้แข็งแรงนะครับ พี่นะขออนุโมทนาบุญนะครับ
อันนี้คือ
โอ้เนี่ยดูนะครับ
เงินที่ คุณพี่ขายของได้นี่นะครับ ที่เขาขายนี่
นะครับโอ
วันนี้นะครับก็
้สาธุมากเลยนะพี่นะ
สาธุเลยครับ
ขออนุโมทนาบุญเลยนะครับอันนี้อันนี้พี่ชื่ออะไรอะครับ พี่พี่พี่ดารัตน์เป็นร้านขายของชำอยู่ในตลาดประตูน้ำพระอินทร์นะนี่ครับร่วมทำบุญกับพี่บินนะครับ
ครับเดี๋ยวผมขอนับนิดนึงนะ
นี่
สองสามสี่ห้า แปดเก้าสิบสิบเอ็ด ห้าหกเจ็ดแปด สองหมื่นบาท
สองหมื่นบาท
อนุโมทนา
ขอบพระคุณนะพี่นะอนุโมทนาครับผม
สองหมื่นบาท
อนุโมทนาครับ สองหมื่นบาท
สองหมื่น
ไปหนังแคเด้อ อนุโมทนานะครับอนุโมทนาบุญนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยทุกที่
เราจะได้มีบ้านของตัวเอง
สาธุนะครับอนุโมทนานะครับ
ตอนแก่เฒ่าจะไม่มีใครทิ้งเรา
นะ
ลูกหลานจะดูแลเรา
สาธุนะครับอนุโมทนานะครับนะ
มาถ่ายรูปได้เลย
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อนุโมทนานะครับผม ขออนุโมทนานะครับอ่า
ที่มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญกับเรานะคะก็ขอให้มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขายได้ความเจริญรุ่งเรือง
ครับ สาธุนะแม่อนุโมทนานะครับ คนมาซื้อแกงก็ร่วมทำบุญด้วยนะ คนมาซื้อแกงก็ร่วมทำบุญด้วยแต่ยายตักแกงขายอยู่ก็อยากทำบุญตะโกนเรียกนะ อนุโมทนาบุญนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงที่สุด แล้วก็เป็นคนที่โชคดีที่สุดในทุกๆเรื่องของชีวิตนะครับ ครับขออนุโมทนานะครับ อนุโมทนาบุญนะครับ ขออนุโมทนานะครับแม่ ขออนุโมทนาบุญนะครับ สแกนได้ สแกนอนุโมทนาบุญนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ อ่า น้องสแกนร่วมทำบุญด้วยนะครับ
ทำไมพี่วินต้องเดินมาเองนะครับอยากให้ทุกคนได้เห็นแววตาการทำงานของเรานะฮะจริงใจซื่อสัตย์มั่นคงไม่ต้องกลัวนะครับการันตีด้วยการทำงานกว่าสามสิบปีนะครับ
ก็ มูลที่ร่วมกตัญญูก็อำนวยความสะดวก รถพยาบาลนะครับทั้ง นำแล้วก็ปิดท้ายสองคันนะครับ โดยท่านประธานมูลที่ร่วมกตัญญูดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองและก็ท่านผู้จัดการหัวหน้าสมศักดิ์ปารวัฒน์นะครับ ได้ส่งทีมพยาบาลมาร่วมดูแล นักวิ่งนะครับตอนนี้ พี่ไทย นะครับและทีม ศิลปินดาราที่วิ่งตอนนี้ก็ผ่าน นะครับ ปั๊มปตท.เลยมจรมาหน่อยนึงนะครับ ยังไม่ยัง ยังไม่ถึงปั๊มปตท.ขออภัยเป็นปั๊มปั๊มแรกๆนะครับ อ่าน่าจะเป็นปั๊ม P พี ที แล้วก็ปั๊มที่มี ผ่านมาจากมจรวังน้อย วันที่สองนะครับวันนี้เป็นวันที่สองของโครงการ สัญญาไม่ทอดทิ้ง ขอวิ่ง เพื่อบ้านสุขสุดท้ายนะครับพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ ตอนนี้ เลยมจรวังน้อยนะครับ เลยมจรวังน้อย มารอดักทำบุญกันครับนี่
จาก ปั๊มเชลนะคะปั๊มเชลนะคะให้กำลังใจพี่ไทยอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ร่วมทำบุญกันได้นะคะโครงการ
อนุโมทนานะครับอนุโมทนาบุญนะอนุโม